มาฟังนางเอกดังตอบหลังโดนโยงการซีนแก้มบุ๋มไม่ให้เล่นละครจนซึมเศร้า หลังกลายเป็นประเด็นร้อนๆเพราะคุณแม่ลีคุณแม่ของดาราสาวแก้มบุ๋มไปออกรายการร้ายได้อีกแล้วถามพิธีกรว่าเรื่องที่ร้ายที่สุดของแม่ลีคืออะไรแม่ลีบอกว่าเรื่องที่แก้มบุ๋มโดนกันซีนไม่ให้แสดงละครจนเป็นซึมเศร้าต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลอยู่นานเพราะเราอุตส่าห์ตั้งใจจะมาเป็นดาราเราจะได้มีตัวตนพอเรามีตัวตนเราก็จะได้ขายของได้เราจะได้ไม่เป็นภาระสังคมตอนแก่พอรายการนี้ on air ไปก็มีประเด็นที่คนสงสัยว่าดารานางเอกที่กันซีนแก้มบุ๋มนั้นเป็นใครหลายคนก็ต่างคาดเดาว่าน่าจะเป็นนางเอกสาวขวัญอุสามณีจากละครเรื่องไฟหิมะจนมีคนเข้ามาถามขวัญในไลฟ์ซึ่งขวัญก็ออกมาพูดเรื่องนี้ว่าเกี่ยวอะไรกับพี่ล่ะน้องเขาจะเล่นละครหรือไม่เล่นไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับพี่เลยเออมีหลายคนถามพี่มาเหมือนกันนะพี่เคยเล่นละครกับน้องเขาเขาน่าจะเด็กกว่าพี่นะน่าจะเล่นละครของดาราวิดีโอมั้งเรื่องเก็บหัวใจให้กันเพื่อวันของเราถ้าจำไม่ผิดเมื่อก่อนเจอกันตอนแคสงานคุณพ่อคุณแม่เขายังคุยกับแม่พี่เลยเมื่อก่อนที่แม่เขาขายครีมเขาก็ยังคุยกับแม่พี่เลยนะไม่มีอะไรเลยมันเกี่ยวอะไรกับพี่อีกอะหืออะไรก็ขวัญเนาะเป็นอันว่า clear cut จบข่าวจ้า